กราบสวัสดีไม่เอาวงประโอนกรุบกรุบกันเนี่ยทุกทุกท่านนะครับต้องขอขอบพระคุณมากมายนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมช่องของเรานะครับวันนี้ก็มาประจำอยู่ที่ช่องแซ่บอีสานจวดจวดจวดเหมือนเดิมนะครับ ตามกันต่อไปนะครับกับเรื่องราวแห่งบ้านกกอกนะครับวันนี้ ลุงพลก็ได้ออกโทรทัศน์โอ้หลายช่องนะครับครั้งล่าสุดนะครับก็ออกรายการช่องเจ็ดสีนะครับคือเป็นช่องแรกนะครับของช่องเจ็ดสีนะครับโดยลุงพลป้าแตนนะครับได้รับเชิญไปอัดรายการนะครับชื่อรายการว่าเธอสั่งลุย Fight for Her นะครับซึ่งเป็นรายการทางช่องเจ็ดสีนะครับออกอากาศเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับหลายคนพลาดนะครับไม่สามารถไปดูความน่ารักสดๆได้นะครับสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับโดยพิมพ์ชื่อรายการว่ารายการเธอสั่งลุย Fight for Her นะครับรายการนี้ก็จะเป็นรายการ ทายใจนะครับตอบคำถามสะสมของรางวัลนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับยังไม่พอนะครับวันนี้นะครับสิบแปดกันยายนนะครับ ก็มีคิวป้าแตนลุงพลนะครับเดินทางมาที่กรุงเทพมหานครอีกแล้วครับมารายการถามสุดซอยนะครับของเนชั่นทีวีนะครับช่วงบ่ายสองที่ผ่านมานะครับก็หลายคนยังไม่ดูก็เข้าไปดูได้เหมือนเดิมนะครับก็ดีใจนะครับที่สถานีโทรทัศน์ยังไม่หูเบาไปกับชาวบ้านเขาเนาะก็คือยังเปิดโอกาสให้สองผัวเมียเนี่ยได้ มาออกรายการนะครับส่วนงานร้องเพลงของลุงพลที่ผ่านมานะครับกับหญิงลีศรีจุมพลนะครับ เธอก็ได้ไปโพสต์เลยนะครับใน เฟซบุ๊ก นะครับบอกว่าร่วมกันมาตั้งหลายวันไม่ได้ร่วมอะไรนะครับ <laughs> ร่วมร้องเพลงมาหลายวันนะครับเพิ่งมีรูปถ่ายสวยๆด้วยกันก็คืนสุดท้ายว่าอย่างนั้นนะครับหญิงลียังได้กล่าวว่าขอบคุณหลายๆเด้อครับผู้จัดการงานคอนเสิร์ตครับที่ ให้มีงานแสดงมาเรื่อยๆนะครับ หลายคนฟังแล้วปลื้มอกปลื้มใจไปตามๆกันนะครับข้าวในนาปีนี้ พักไว้ก่อนเนาะลุงพลเนาะเอางานโชว์ไปก่อนเนาะได้เร็วดีนะครับหาเงินคล่องดีนะครับน่าจะมีงานแบบนี้เข้ามาบ่อยๆแน่นอนนะครับเพราะว่ากระแสตอบรับดีมากๆนะครับ ผู้จัดก็ไม่ขาดทุนว่าอย่างนั้นนะครับว่าแต่มีลุงพลกับป้าแตนเนาะช่วงนี้ใครๆก็แห่ไปดูสองผัวเมียนี้แน่นอนครับดูจากผลการร้องเพลงของลุงพลนะครับก็มีการร้องเพลงได้ดีมากนะครับก็คือมีดนตรีในหัวใจมีเสียงเพลงในหัวใจนะครับสังเกตมาหลายงานนะครับลุงพลร้องเพลงได้หลายเพลงมากครับท่านผู้ชมเพลงที่ดูแล้วซึ้งฟังแล้วซึ้งน้ำตาไหลนะครับก็คือเพลงความจริงในใจนั่นเองครับโอ้โหใครเปิดไปดูตอนที่เขาร้องบนเวทีนะครับแม่ เปิดทีไรน้ำตาคลอทุกทีเลยนะครับซึ้งมากแล้วก็เพราะมากลุงพลร้องได้ดีมากๆนะครับสำหรับคนที่ร้องเพลงครั้งแรกครับร้องได้แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับขอเสียงปรบมือให้ลุงพลนะครับ ส่วนเพลงที่กำลังฮิตอันดับสองนะครับก็คือเพลงเจอของแท้นะครับซึ่งมีหลายช่องหลายสื่อนะครับเอาไปประกอบ เป็นคลิปนะครับยอดชมแปะล้านครับท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดมากเลยครับเพลงเจอของแท้นะครับ ดังยุคนี้จริงๆนะครับหลายคนฟังแล้วก็เข้ากับชีวิตลุงพลมากว่าอย่างนั้นนะครับก็คือ เห็นแว่วๆมานะครับมี เอฟ ซี ลุงพลนะครับมาทาบทามผู้แต่งอย่างอาจารย์ชายพนมขุมทองนะครับว่าจะขอเพลงนี้ไปให้ลุงพลร้องพะนะทางผู้แต่งก็บอกว่าไม่ ไม่ปฏิเสธว่าอย่างนั้นนะครับ แค่ขอค่ากาแฟกาแฟนิดหน่อยว่างั้นน้ำชากาแฟว่าอย่างนั้นนะครับส่วนคืนนี้นะครับก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับกับ เอฟ ซี น้องไอซ์จินตลานะครับพบกันที่ร้านอาหารรำซิ่งซอยโรงปูนคลองตันเด้อพ่อแม่พี่น้องไม่แน่นะครับอาจจะเจอลุงพลมาทำเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับก็เป็นเรื่องเวลาเป็นข่าวเป็นข่าวขึ้นมาก็ไม่รู้จะทำยังไงก็มาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมโดยทั่วกันนะครับมาเร็วไปเร็วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าอย่างแน่นอนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายปุ้นปุ้น